ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 23 และพระคัมภีร์ก็มาจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ ที่เมื่อทราบว่า หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ท่านได้บุกเบิกนั้นก็มีคนที่ ประพฤติผิดประเวณี แล้วก็ เป็นการผิดประเวณีที่ไม่เคยพบเห็นในหมู่ของคนต่างศาสนา นะครับ ท่านบอกว่ามีคนหนึ่งได้แม่เลี้ยงของตนมาเป็นภรรยา และยังภูมิใจแทนที่จะเป็นทุกข์โศกเศร้า จงขับไล่คนที่ทำผิดเช่นนี้ไปเสีย นูนเปาโล หลังจากที่ ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากจะให้คนที่ทำผิดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนอื่น และให้คริสตชนนั้นน่ะอย่าได้พบปะกับเขาอีก ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ไล่ออกจากหมู่บ้านไปเพื่อจะสร้างบรรยากาศให้สวยงาม เพราะหลายครั้งหมู่บ้านของเราจะได้รับพระพร ก็ต่อเมื่อ พวกเราเนี่ยร่วมใจกันดำรงชีวิตอยู่ในศีลในพรของพระเจ้า แต่ถ้ามีใครคนหนึ่งที่ทำผิด อย่างเช่นขายยาบ้า มันก็ทำให้ด่างพร้อยทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยอ่อนแอลงทันทีเลยพี่น้อง ฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นบทสอนแก่พวกเราว่าเพื่อจะให้ เหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ต้องทำลายสิ่งที่มาทำให้พวกเรานั้น มีมลทิน จะเป็นยาบ้าหรือจะเป็นกัญชาหรือจะอะไรต่างๆนานาหรือทางด้านโรคจิต จิตใจของเราเนี่ยก็หลายครั้งก็มีหลายอย่างที่ ทำให้ เราเองก็ ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ และในสังคมก็เหมือนกันถ้าหากว่ามีคนที่ทำผิดเยอะๆในหมู่บ้านหนึ่งก็ไม่มีใครอยากจะแวะเวียนเข้าไปในหมู่บ้านนั้น พี่น้องครับ การที่ ทูตเปาโล เตือนเราว่า เราอย่าเป็นคนโง่ นะครับ แล้วก็ จงเป็นเชื้อแป้งที่ดีไม่ใช่เชื้อแป้งที่ไม่ดีให้แก่คนอื่น มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ พวก ที่ทำผิดนี้เราจะต้องพยายามที่จะ ให้เขา ได้หยุดหรือว่าได้เขาออกจากสังคม ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนกับเรื่องการจับลิง ในอินเดีย การจับลิงในอินเดียนั้นมันมีมานานแล้วคือต้องการลูกลิงหรือว่าตัวลิงเนี่ยเขาจะไปเอามะพร้าวมาลูกหนึ่งแล้วก็เจาะรู ให้พอดีกับมือของลิงนี่นะครับ และคราวนี้ก็ใส่อาหารเข้าไปข้างในเพื่อให้ลิงมาแล้วก็จะ ได้จับอาหารแล้วจะดึงอาหารนั้นมากินปรากฏว่าลิงนั้น มีลักษณะคล้ายกันหมดก็คือ เวลาที่ต้องการอาหารอยู่ใน มะพร้าว ที่เจาะรูไปแล้วนั้นน่ะ มันจะกำมือและคราวนี้ก็ ไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้ามันฉลาดหน่อยมันคงจะคลายมือแล้วก็จะมี อาจจะได้รอดแต่ปรากฏว่ามันกำมือแล้วมันจะพยายามดึงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเจ้าของมาเจ้าของที่จับลิงได้ ก็จับได้ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ บางทีมันก็เป็นตัวอย่างเป็นภาพของพวกเราเหมือนกันว่า เมื่อเรา พยายามที่จะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราจะอยู่กับ บาปเนี่ย บางที ปีศาจมันก็ใช้วิธีง่ายๆอย่างเงี้ย ก็คือ เมื่อเราทำบาปไปแล้วเราก็ไม่ยอมที่จะทิ้งบาป เพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่แต่เราก็ ยอมตายเหมือนกับลิงอย่างนี้มันก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ครับ พี่น้อง ถ้าเรือลำหนึ่งมันมีรูรั่วสักรูหนึ่งเนี่ย เราก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมที่จะปล่อยให้มัน รั่วต่อไปเราจะต้องอุดทันทีแต่บางคนที่คิดว่าเอ้ยในชีวิตของตัวเองนั้น เป็นไรอันนี้ก็ผิดอันนั้นก็ผิดคนอื่นก็ผิดแล้วก็ตัวเองก็ผิด และในที่สุดตัวเองก็จม ดังนั้นเราจึงต้องพยายามที่จะอุดรูรั่ว ให้เรือของเรานั้น ปลอดภัยเราจะต้องพยายามที่จะทำลายบาปบางข้อ มิฉะนั้นเราเองจะพินาศนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าทรงรักษา มือ ของคนคนหนึ่งในวัน สะบาโตนี่นะครับ แล้วก็ ชาวบ้านชาวเมืองก็ธรรมดาอยู่แล้วที่ พยายามที่จะจับผิดแล้วก็ จะลงโทษพระองค์เป็นช่วงๆเลยทีเดียวนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรม ที่ทรงสั่งสอนคนที่นั่น มีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีจ้องดูว่าพระองค์จะทรงรักษา ชายมือลีบในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ ก็คือทำลายพระองค์นั่นเอง พระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขานี่เป็นพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์รู้ใจของพวกเราทั้งหมด นะครับจะคิดเล็กคิดน้อยคิดใหญ่คิด ดีคิดไม่ดีเนี่ยพระองค์ทราบทันทีเลยเนี่ย วันนั้นพระองค์ก็ตรัสกับคนมือลีบว่าลุกขึ้นมายืนตรงกลางนี่สิ พระเยซูเจ้าตรัสกับคนทั้งหลายว่าเราถามท่านว่าในวันสะบาโตนั้นควรทำความดีหรือทำความชั่ว ควรช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเขาทุกคนและตรัสกับคนมือลีบว่าจงเหยียดมือออก เขาก็ทำตามและมือของเขาก็หายเป็นปกติ พี่น้องครับ เมื่อเราฟังเรื่องนี้แล้วเรามาดูว่า ระหว่าง กฎหมายของ พระศาสนาจักร กับ การที่จะทำดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันขัดแย้งกันเนี่ย เราควรจะทำอย่างไร สมมุติว่า ทุกวันนี้เราก็บอกว่าวันอาทิตย์นี่ห้ามทำงานเพราะว่าเป็นวันที่เราจะต้องใช้เวลาพักผ่อน จะต้องอยู่กับครอบครัว ตอนหลังๆมานี่พวกเราหลายคนก็บอกว่ามีความจำเป็นเพราะทำมาหากินเนี่ยมันไม่พอก็เลยต้องทำงานวันอาทิตย์ด้วย คุณพ่อเจ้าวัดแต่ละองค์ก็บอกว่า กรุณาพิจารณาดูให้ดีเพราะชีวิตครอบครัวก็มีความสำคัญ ชีวิต ที่จะไปวัดไปวาก็มีความสำคัญ และเวลาการพักผ่อนก็สำคัญ แต่ถ้าสมมุติว่า มีบางอย่างที่เราจะต้องทำในวันอาทิตย์เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันเป็นการ ขัดต่อวินัยต่อระเบียบ ต่อกฎหมายหรือต่อพระบัญญัติหรือเปล่าเปล่าไม่ได้ขัดกันเลย เพราะทุกครั้งที่เราแสดงความรักต่อคนอื่นได้ มันเป็นการเลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทำแม้กระทั่งวันสะบาโต สมมุติว่ามี ใครคนหนึ่งที่มีแม่ไม่สบายเนี่ยเขาจะต้องตื่นเขาจะต้องเฝ้าแม่ในวันอาทิตย์ เขาจะต้องมาแก้บาปไหมไม่ต้อง เพราะนั่นก็คือการแสดงออกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและความรักที่มีต่อแม่ ดังนั้น ในวันนี้เราจึงเห็นชัดเลยว่าพระเยซูเจ้านั้น ไม่ได้บอกว่าวันอาทิตย์ หรือเป็นวันพระนี่เป็นวันที่จะต้องมีความสำคัญแต่พระองค์ก็บอกว่าใครก็ตามที่สามารถ ที่จะรักคนอื่น อาจจะต้องผิดต่อกฎเกณฑ์ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบาป ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องจงสบายใจ เวลาที่พี่น้องจะต้องช่วยใครคนหนึ่ง แม้ในวันสะบาโตหรือวันอาทิตย์ ก็พวกเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบาปแต่เป็นความดี เป็นสิ่งที่ดีที่พระเยซูเจ้าส่งเสริมนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์